บ่น่าสิเกี่ยวกันนะครับ ถ้าทางด้านของเกิดการใบหงิกใบงอนะบ่น่าสิเกี่ยวกับการฉีดฟาดนะครับ น่าจะมาจากสาเหตุอื่นไปใส่ปุ๋ยอ่าลางเทื่อปุ๋ยอันอิหยังก็มันเข้มเกินไปปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ครับก็มีส่วนนะครับ พวกนั้นนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับมันสมุนสมุนไพรเท่าไหร่อันน้ำมันนั่นบ่
ครับ ครับผม น้ำสาลายแดงบุญมาพันดวงครับ
น้ำ จ้าไอ้จะพลังพัดโพดขวดเท่าไหร่จ้า
ฟาสโกรโปรตีนพืชบ่ครับขวดละ
จ้า
หกร้อยห้าสิบบาทครับหกร้อยห้าสิบบาท
ยาสีฟันเด้
ยาสีฟันบ่ครับ ยาสีฟันเนี่ยราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ
เอาเอาฟาดโพดที่สองขวดแล้วก็ยาสีฟันหลอดหนึ่งด้วยจ้า
จ้าอยู่ไสครับนี่
คือโน่นสว่างหนองตึก
ครับโนนสว่างครับ
หนองตึก
อืม ได้ครับได้ เดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางโนนสว่างอำเภอหยังครับโนนสว่างนี่มันหลายขนาดได้โนนสว่าง
บ้าน โน่นสว่างหนองตึกนะ
บ่บอกอำเภอแม่แม่น้องตึกก็บ่ฮู้จักแล้วน้องตึกน้องอันหยังก็บ่ฮู้ฮู้อยากฮู้อำเภอ
อำเภอกันทรลักษ์
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลเสาธงชัย
อ๋อกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะแม่เนาะได้ครับผม
จ้าจ้า
เดี๋ยวผมให้
มันลงมาได้จ้า
นี่แหละครับว่างสายปุ๊บเดี๋ยวให้ทีมงานโทรกลับทันทีเลยได้แม่เด้อครับ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณจ้า
อ่าลืมสวัสดีพี่น้องทางทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ชมทีวี Psi ช่อง หกสิบเจ็ดแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่ชม Facebook กันนะฮะในช่องบุญมาทีวีอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ตามหน้าจอเลยครับขันสิโทรเข้าสู่รายการกันมานะครับสวัสดีครับผม
ครับให้ให้ลุงที่โทรหาผมนะ
ลุงทีเนาะเอาอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับครับ
เอาอย่างแน่ ครับครับฮัลโหลครับ ฮัลโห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 ลครับ ตัดไปแล้วนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับลุงไหนนี่ฟังว่าเพิ่นสีดฟาดโกแล้วใบงิกแม่นบ่
ครับผม
ครับผมใส่อยู่ตอนแรกของผมก็งิกอย่าไปใส่หลาย
อ๋อมันใส่หลายโพดบ่
มันมันก็ประมาณนึงครับ
<laughs> อื
พอใส่สีดสีดให้เป็นจังหวะสีดให้เป็นจังหวะหมายความว่าถ้าเจ็ดมือกับเจ็ดมือตลอดนะครับ
ม ครับ ครับผมครับให้เป็นจังหวะเขาใส่ใส่หลายเนี่ยอาจจะเป็นปริมาณที่ที่เติมเขาใส่หลายเนาะครับเกิดเจอเหตุการณ์นี้
ครับ ครับ ครับอาจอาจอาจสีเพิ่นเป็นเป็นไส้หลายแล้วก็สีดจี้หมายความว่าสีดเปียกนะ
ครับผมครับอืม
ครับผมใส่อยู่น้องใส่อยู่
ครับ ครับอื
ครับ
ม
เขียวดีอยู่ครับกับบักทุเรียนเด้อ
ครับ เออครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับมันก็สิเป็นหนึ่งแต่ว่าบ่ตายหรอกครับนี่สิกลับฟื้นขึ้นมาคือเก่าเนาะสวัสดีครับ
มาดีมาดีคุณว่าพันดวงมาครับ
ครับผมเอ่อครับ
คือผมสมรัฐมีบ่อน
ฮัลโหลครับ
โอเคนี่นี่นี่อยู่
ครับว่า
คือผมสมรัฐมีบ่อน
หื
วัดวัดโกไหม
ฟัดโกรมีครับชุมแพอันถ้าวิทยุออกอยู่ไสมีตัวแทนขายอยู่หม้องหันหมด
มันก็ป รับนะครับ
ครับ
ปทุมรัฐ
อำเภอหยังก่อ
ปทุมรัฐ
อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
งานงาน
มีอยู่ครับผมมีครับ
อืม
เดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางปทุมรัฐโทรหาเด้อเบอร์นี้แม่นบ่ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าสักครู่หนึ่งเด้อเช่นกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายเด้อ โอ้บุญภาพพันดวง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ๊ไอ้ครับ
สวัสดีครับบุญมาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อ <laughs> ผมว่าโทษเอาเบอร์รายการของอันดรบุญมานี่เบอร์ใดครับผมโทษหน้าจอนี่พ่อพ่อเขาบ่ครับ
นี่แหละครับหน้าจอแล้วครับนี่ผมยกมือเท่าแรกเห็นบ่นี่นี่แหละ
อัน
ถูกต้องแล้วนี่
ผมเบิ่งละครจบไปว่ากันนั่นนะสำหรับผมผมลึกซึ้งนะผมเบิ่งซุมื้อ
บ่เบิ่งโทรทัศน์นี่บ่
ครับลึกครับลึกซึ้งเดี๋ยวนี้คุณมามันก็จัดรายการเนี่ยนะผมก็นั่งเบิ่ง
กันนี่แหละครับผมบุญมาแหละครับ
ไอ้ที่จบไปว่ากันผ่านก่อนดรคนที่มานั่งน่ะนะ
อ่าละครนั่นอ๋อละคร
ลึกซึ้งครับ นั่งอยู่ซื่อน้ำตากันไหล
โอ้เบิ่งเบิ่ง
แสดงได้ดีครับโอ้ผมเบิ่งซุมื้อครับ
เบิ่งโทรทัศน์นี่บ่อืม
ครับเบิ่งโทรทัศน์ซุมื้อแล้วก็เป็นแฟนรายการฟาดโกครับฟาดโกนี่ผมนี่ใส่หลายที่สุด
ครับ
ครับ
อยู่
ยาสีฟันยัดตาแซม
อยู่อำเภอใดครับ
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะตอน
จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพชัยครับ
เอาเดี๋ยวนี้เจ้าตั้งใจฟังเบิ่งโทรทัศน์ตั้งใจเบิ่งแล้วตอนนี้เสียงผมกับเสียงเจ้ามันสิออกช้ากว่านิดนึงเด้อเจ้าเฮาหยุดคุยกันก่อนแล้วฟังโทรทัศน์ก่อนเอาหยุดคุยกันก่อน
อะไรครับ สัญญาณไม่ค่อยดีครับผม
เดี๋ยวเฮาหยุดคุยกันก่อนเจ้าฟังทางโทรทัศน์ก่อนเอาเจ้าเบิ่งโทรทัศน์ก่อนหยุดคุยกันก่อน
ครับสัญญาณไม่ค่อยดีผมอยู่ในบ้านนะครับ
อ๋อครับครับอ๋อโอเค
ครับ
ครับครับสวัสดีครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอยู่ทางอ่าร้อยเอ็ดครับเบิ่งบุญมาทีวีอยู่นะครับละครเมื่อกี้เนี่ยนะฮะบ่แม่นละครเกียรติทิพย์ได้เป็นละครที่ทีมงานบุญมาทีวีครับแสดงกันนะครับเรื่องของอ่าเกี่ยวกับการซอยเหลือคนอย่างต่างๆครับก็มีกฎแห่งกรรมเนี่ยมีหนังภาคลาวอีสานหนังจีนหนังฝรั่งหนังอินเดียเนี่ยนะมาพากย์เป็นภาษาอีสานปนกับความสนุกสนานตลกเฮฮาข่าวใส่ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อัน
จ้า
บีบีอาสตานี่อันเพิ่นใส่แคปเพิ่นเพิ่นมีเป็นแคปซูลอยู่แต่ว่าเพิ่นกรอกใส่อันกระปุกแม่นบ่ค่ะ
แมนครับก็คือ บี ไอ Star นี่จะเป็นกล่องแล้วก็ด้านในก็จะเป็นกระปุกในกล่องแล้วก็จะมีแคปซูลในกระปุกนี้ด้วยนะครับนะ
เออหาย ค่ะค่ะค่ะหายหายสงสัยล่ะนมลูกรอเพิ่นเอามาส่งแล้วกินได้ครึ่งเดือนน่ะล่ะโทรไปบ่ถึกบ่ติดจัก
อ๋อ ความหมายเห็นว่าติ
บ่ทันเขาจักเทื่อค่ะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับจะอยู่จังหวัดใดล่ะครับอยู่จังหวัดใดอยู่จังหวัดใด
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ เด้อ
อยู่จังหวัดใดล่ะครับ
อยู่อุบลนี่ล่ะบันเข่งใกล้ๆบันหุ่งทองอันโน่นหุ่งทองนี่ล่ะ
อยู่อุบล ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับทุกสายเข้าสู่รายการกันมาแล้วเนาะนะครับบ่าวบุญมาพันดวงครับรับหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับสดๆนะครับให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกันทั้งด้านของวิทยุแน่ทีวีแน่รายการของเฮาแน่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งคือวิทยุคันทีวีก็ตามหน้าจอเลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองและก็ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ขอบคุณนะครับมาจากทางใดแน่ครับผู้ที่เข้าชมนะครับทาง ทีวีกันนะครับคุณกิตกร ทางโน้นเป็นยังไงสบายดีบอคุณมิตรชัยบริบูรณ์ พี่หนุ่มเซกานะครับบอกว่าสบายดีท่านประธานนะครับสวัสดีครับคุณธนากรทองเจริญสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณสุดรักสุดดวงใจนะครับนะฮะสวัสดีจ้าลุงบุญมากครับสวัสดีครับนะอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงอองตองน้ำกันสุภูสุคนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อัน เขาสั่งฟาดโกนี่ค่ะ
ฟาสโกรนะครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สกลนครค่ะอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอพี่สังอำเภอพี่เหรอ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองสกลนครเนาะครับได้
จ้า
เดี๋ยวไอ้มิตรเมืองสกลโทรหาเด้อ
เอาฟัด จ้าเดี๋ยวอันเอาอันสบู่อันมานำได้สองก้อนอย่างละก้อนนะ
สบู่มานำสองก้อนอย่างละก้อนเนาะครับ
จ้า
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้ไอ้มิตรเมืองสกลโทรหาได้พี่น้องทางสกลนครคุณเนาะโอ้ขายดีได้แถวพลนาแก้วแน่แถวทางอำเภออากาศอำนวยนะครับทางอำเภอวานอนนิวาสนะครับอำเภอ
จ้า
ทางพนานิคมมุ่นนั่นแหละนะสว่างแดนดินกับเบาชายชาตรีเจริญศิลป์ แน่นะอำเภอบ้านม่วงนะครับอยู่ทางพุทธเนาะหลายจุดหลายหม่องหลายพื้นที่น้ำกันเนาะนะครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับผมบุญมากครับ
ขอสั่งสบู่
สบู่นะครับ
ขวดสบู่ตัวก้อนหนึ่งปัดโกขวดหนึ่งอย่าไปฟัน หลอดหนึ่งครับ
อยู่ไสครับอำเภอใดครับ
หนองม่วงตำบลแม่ย่างคำม่วงกาฬสินธุ์ครับ
คำม่วงกาฬสินธุ์เนาะครับ
ครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวให้ตัวแทนคำม่วงโทรหานะครับ
ไม่พอจะเช็คมาสั่นเด้อ
ของพ่อเอเซ้งเนาะ ครับ
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับบุญมากพ่อสายอยู่ครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่
ว่ายังไงคุณ
เปิดเพลงโคราชแน่เอาเพลงโคราชมาเล่นแน่
เพลงโคราชเนาะพ่อเนาะเพลงโคราชเนาะ
บุญมาเนี่ย อยู่กับศูนย์หนองหินอยู่นี่อ่ะ
อื ม เพลงโคราช
ศูนย์หนองหินบุญมาเพิ่น มาปักปักศูนย์อยู่หนองหินนี่นะ
อ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวสิหาให้เนาะเพลงโคราช
อยากฟังเพลงโคราชก็บ่ได้ฟังจักทีนะ
เพลงโคราชกันเองเนาะ
ประจมอยากฟังอยู่หลายคนอยู่นี่เขาก็มาซื้อ สบู่ซื้อยาอยู่
อ๋อครับครับได้ครับพ่อครับอืมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เห็นบ่
ครับครับได้เดี๋ยวให้ทางอ่าเดี๋ยวหาเบิ่งให้เด้อพ่อเด้อว่าสิมีบ่เนาะครับ ดูทีวีอยู่บ่พ่อเบิ่งทีวีอยู่บ่เบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะนะฮะเสียงจะออกช้ากว่านิดหนึ่งนะครับ อีหยังนี่ครับมีข่าวนี่ครับเลยเข้มโอ้ยก็เลยเข้มครับ ลอตเตอรี่ขาราคาหวบเหลือใบละเจ็ดสิบบาทรายย่อยภาวะโควิดหยุดขายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวจังเว้าสู่ฟังเด้อเลยเข้มสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า
ฮัลโหล
ว่าไงฮะ
อันว่าสิสร้างอัน ยังก็ไปนัดวัดโกบ่
พญาสับปะรด
วัดโกแม่จ้าตาปัญญาสีฟัน
อยู่ที่ไหนฮะอำเภอ
อยู่อำเภอบ้านผือจ้า
บ้านผือครับได้ครับ เดี๋ยวให้ตัวแทนทางบ้านผือโทรหาได้ครับเด้อ
จ้าจ้า
สวัสดีจ้าขอบคุณครับทางบ้านผือสวัสดีครับ ได้ยินบ่น้อ
คุณมามีบ่อยู่น้ำสมอำเภอน้ำสมมีบ่
น้ำโสมมีครับอยากได้อะไรครับยาสีฟัน
จะได้ฟาดโกยจะขวดนี่นะ
อ๋อฟาดโกจะขวดหนึ่งอยู่น้ำโสม
เขาเจ้าเชื่อกินยังว่าหลวงตาซื้อมาไว้โดนแล้วหลวงพระ
อืม กราบนมัสการ
แต่ที่ซื้อน้ำเอาในประจำอยู่พุ่นละทั้งบ้านแดงคือบุญรักพุ่นละ
อ๋อครับ
บัดนี้มาอยู่ที่น้ำสมที่นามาถามพุ่นนะ
อ๋อกราบนมัสการครับหลวงตาครับหลวงตาเอาไปฉีดหยังบักม่วงอยู่วัดนั่นบ่
ดอกไม้ดอกไม้
อ๋อดอกไม้ดอกไหลอยู่วัดนะหลวงตาเนาะญาติ
หลวงตามักดอกไม้ จ้าจ้า
ญาติโยมกายมาเห็นกับป้าสะอ่อนดอกไม้งาม
นี่เขาก็มาปลูกหลวงตาเขาก็มาอยู่ทำเนี่ยทำ
อ๋อหัวกามาอยู่ครับหลวงตาครับโอ้ครับครับครับ
เขาก็มาอยู่มาจากแต่พุ่นละมาแต่ไอ้ อันสังคม
งานตาสั่งคอม
ตาไปใส่ยุ่งใส่สิ่งแล้วประจำ
ครับ ครับหลวงตาครับเอาสัน
ใส่น้ำใส่น้ำเบาในนั่นละพระสอแสนนั่นละ
ครับหลวงตาครับเดี๋ยวผมให้
เออก็มาเอา
ทางนำสมโทรหาครับนมัสการครับหลวงตาครับสาธุ
อันอยู่ ส่งได้บ่นี่ส่งเข้ามาได้บ่นี่
ส่งได้ครับหลวงตาส่งได้ครับเดี๋ยวลูกให้
ไอ้
อ่าเบาน่าจะเป็นเบ้าบ่อย
อยู่จะคุณเด้อทั้งบ้านอัน ไอ้
ครับ
เออบ้านอันดงต้องว่าสิ
ครับบ้านดงตอง
เขามานี่สิบโลนี่ละเขามาจากไอ้สำสมน่ะ
ครับ ครับหลวงตาครับได้ครับสักครู่หนึ่งนะครับผม
ขวดหนึ่งเด้อ
ครับหลวงตานมัสการครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมให้
จะจะเอา
ทีมงานโทรกลับเนาะไปเบิ่งข่าวเลยเข้ม เลยก็เลยเข้มนะครับ ผู้ว่ารายงานนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังผู้สื่อข่าวนะครับรายงานนะครับบอกว่านายประยุนอรัญรุตนายอำเภอวังสะพุงนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอสมลงตรวจเข้มการเข้าออกตลาดลอตเตอรี่อำเภอวังสะพุงเป็นตลาดขายส่งลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเข้ม ในการตรวจนะครับทั้งการวัดไข้เตรียมเจลให้มันล้างมือทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าก่อนเข้าตลาดทุกคนต้องทำการลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะหรือว่าหมอชนะพร้อมกับตรวจประวัติคนขายลอตเตอรี่นะครับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงนะที่มีการควบคุมโรคระบาด โรคควบคุมโรคประกาศครับอยู่ที่ยี่สิบแปดจังหวัด ต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสตอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองและกักตัว แม่ค้าขายลอตเตอรี่รายย่อยนะครับบ้านปาบอเนี่ยตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนี่ย บอกว่า ในงวดนี้เนี่ย ผู้ค้าลอตเตอรี่เนี่ยรายย่อยส่วนใหญ่เนี่ยในจังหวัดเลยกับน่าสิประมาณประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผลละขึ้นไป หยุดขาย ในการระบาดของโรคโควิดเนี่ยอืมโควิดสิบเก้าเนี่ยพร้อมกับบ่แน่ใจว่าถ้าช่วงนี้ยังมีการระบาดต่อเนื่องอยู่ในทางกองสลากก็สิเลื่อนการออกบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้เนาะ ก็เพราะว่าอ่าเคล็ดจากการระบาดครั้งที่แรกที่ผ่านมานะขาดทุนระเนระนาดเลยเออกองเอเล่อยู่ในเฮือนเนี่ยลอตเตอรี่ตรวจเบิ่งก็บ่ถูกจักหน่อยว่าซั่นเด้ ลุบว่าซั่น <laughs> โอ้ยกันผู้ใดขายได้กำไรเขาก็บ่ขายต่อล่ะเนาะอืมเจ้าก็สร้างว่าใช่ไหมค่ะรายขายลอตเตอรี่ก็ได้เพราะว่าลุบแล้วว่ะ ถ้ามีการได้กำไรก็ นั่งขายต่อนะคือปานแลกเงินครับไปต่างประเทศอืมไป เที่ยวต่างประเทศเนาะไปประเทศนอกสมมุติว่าเราไปญี่ปุ่นไปเกาหลีจังซี่แลกเงินไปแลกเงินเขาเจ้าก่อนได้อยู่ประเทศไทยพอกลับมาเงินเหลือมาแลกขาดทุนพุ่นเนาะจมกัน โอ้ยคันไผแลกได้กำไรเขาก็บ่เฮ็ดหยังแล้วเขาก็สินั่งแลกแต่เงินนั่นแหละเนาะขาดทุนขาดทุนเพิ่นว่าจะไปแลกว่าซั่นซื้อมันให้หมดว่าซั่นแฮ่งขาดทุนหลายกว่าเก่าซื้อให้หมดบ่เหลือซ้ำนะ <laughs> แลกกลับคืนยังเหลือเงินอยู่นะ <laughs> เออ เออมนุษย์เฮานี่ก็ได้บ่มีเพียงพอเนาะหวัดดีครับมีแต่แมงพ้นคือเพิ่นว่า หวัดดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ที่ภาพของบุญมาหนึ่งแถวอำเภอแกลงนี่นะครับ
อะไรก่อนนะ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่ไสก่อนครับคุณพ่อคุณพี่ คุณน้อง
บุญมาหนึ่งแถวอำเภอแกลงนี่นะครับ
ปลวกแดงใช่ไหม ปลวกแดงมี
แถวอำเภอแกลงนี่นะครับ
อำเภอ
อยู่อำเภอแกลงระยองครับ
โอแกลงระยองมีครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานทางแกลงระยองโทรหาได้ครับเด้อ ครับ แต่กสิยานโควิดเนี่ยอยู่แถวนั้นสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะกู้แม่แม่แม่
สวัสดีครับ
เอาสบู่อะไรวะ เอาสบู่ถูตัวแปดก้อนครับ
สบู่ถูตัวแปดก้อนนะฮะอยู่ที่ไหนครับ
อะไรนะฮะ
หน้าขาวสี่ก้อนถูตัวแปดก้อน
หน้าขาวสี่ก้อนครับ
อยู่อำเภอจังหวัด
ครับ สบู่ถูตัวแปดก้อนครับพี่
ครับผมอยู่ที่ไหนอำเภอจังหวัดอะไรครับ
อยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ชัยงามกำแพงเพชรเนาะกำแพงเพชร ดูทีวีอยู่ป่ะครับตอนนี้นะ ชมทีวีอยู่เนาะ
ดูครับ
ดูทีวีบุญมาทีวีอยู่นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทาง Facebook ด้วยคุณ อย่างนี้เทวินทรบ่ นิเทียนศรีครับจากร้อยเอ็ดครับ คนร้อยเอ็ดนะฮะอยู่ทางพุ่นนะครับคุณแมวครับ สวัสดีครับบาวบุญมาสบายดีครับผมคุณจักรภพทองทั่วนะครับโอ้โห เอฟ ซี ขาประจำนะ อีกหนึ่งกำลังใจกับทีมงานทุกๆคนครับวสันขอบคุณครับคุณประภาผู้เขียวกับ เอฟ ซี ตลอดกาลนะครับสวัสดีจ้าติดตามอยู่ตลอดนะฮะจ้าวสันเดย์ขอบคุณครับแหมน่ารักจริงๆนะครับ เอฟ ซี แต่ละคนก็ได้เนาะขอบคุณครับซอยแซ่พร้อมเด้อลังคนบ่ธรรมดาบ่แม่นเบิ่งซื่อๆครับตาเหลี่ยมเมาๆอยู่บ่แม่นเด้แซ่พร้อมอืมสวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีครับ
เออสวัสดี
สวัสดีครับผม
ย่า เกี่ยวย่าสีพริกนะ
อ๋อโปรตีนพืชฟาดโก้
เออ
แม่นอยู่อำเภอหยัง อำเภอสนมบ่ อยู่อยู่อยู่จังหวัดอำเภอหยังครับแม่ อยู่อำเภอหยังครับ
ฮะ
อำเภอเจ้าอยู่หยังอำเภอหยัง
อำเภอราศี
ราศีสไลด์เนาะสีเกียรติกันเองนั่นล่ะอืมบ่ต้องเกรงใจกัน
เออ ตำบลบัวหง
ตำบลหยังก่อ
ตำบลบัวหง
อ๋อราศีสไลด์เนาะครับตำบลบัวฮุง
เออ
ครับได้ได้ได้เดี๋ยวให้ตัวแทนทาง
เออ
รา
มันกอก
ครับได้ได้เดี๋ยวให้ตัวแทนโทรหาได้แม่เด้อทางราศีสไลด์เด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าว่าไงครับ
ตัง ค่ะ สบู่กับยาสีฟันจ้ะ
อยู่ที่อำเภอจังหวัดครับ
อยู่บ้านโคกกลางอำเภอน้ำพองค่ะ
น้ำพองขอนแก่นนะครับได้เลย นะเอา
ยาสีฟันหลอด
ยาสีฟันด้วยนะครับ
สองก้อน
ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับทุกสายเข้าสู่รายการกันมานะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งวิทยุครับทางทีวีศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองพี่น้องทั้งสปปลาวเด้อกดศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง เก้าว่าถัดไปโทรมาโลดนะครับสวัสดีครับ
แล้วแม่นบุญมาพันดวงก็นอน
แมนอยู่ครับผม
เอ่ออันนี้หลวงพ่ออยู่สุวรรณภูมิเด้อ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เอ่ออยากกันรู้ว่าร้านไหนขายไอ้ฟาร์มโก
อยู่สุวรรณภูมิบ่ครับ
แม่น
อ๋อบ่าวเอกรุ่งสุวรรณครับหลวงพ่อครับ ให้บ่าวเอกรุ่งสุพรรณโทรหาได้ครับเด้อครับ
ว่า ปัจจุบัน
สุวรรณภูมิได้ครับเดี๋ยวผมให้เราโทรกลับเดี๋ยวนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเจ้าของเสียงเพลงปากขาดปากสั้นนั่นแหละล่าสุดนี่
เจริญพร
หัวใจเสียเส้นกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมากพันดวงครับ
เจริญพรเจริญพ ร
จ้า อันนั้น
จ้า
ของปัดโกคือบ่เห็นเพิ่นส่งทางตะเช้าพุ่นค่ะ
อยู่อำเภอหยังแม่
อำเภอรัตนบุรีค่ะจังหวัด
รัตนบุรีบ้านหยังเนาะบ้านเบิดบ่
จ้า
โอ้อยู่แถวบ้านเบิดเนาะรัตนบุรี เดี๋ยวให้โตตัวแทนทางรัตนะ
จ้า ทางบ้านเบิดบ่ไกลดอกค่ะ
ได้ครับบ่ใกล้เนาะแม่เนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวลูกตามให้ได้แม่เด้อ
จ้า
รัตนบุรีครับเอาเอกลุงสุวรรณนั่นแหละครับแลนจันทร์อยู่ตอนนี้ก็ได้ครับสวัสดีครับ
จ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับผม
คุณคุณมากบ่ครับ
แม่นล่ะครับบุญมาพดวงครับ
ครับอันศูนย์อยู่กับพลังง่ายไปอยู่ง่ายเลยบ่ครับ
กันทะลักศรีสะเกษ บ่าวบุญหลาย
ครับ
บ่ฮู้ว่าเราย้ายหรือยังยังบ่ฮู้คือกันเดี๋ยวผมให้เราโทรหาเด้อ
ครับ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 
ครับจักคราวหนึ่งเด้อครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับให้บ่าวบุญหลายโทรหาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
จ้าสวัสดีครับผม ว่าไงครับ ว่าจะไหนเนาะ
ย้อน
ครับผมบุญมากครับ
ย้อนบ่ค่ะ
บุญมาพันดวงน้ำสาหร่ายแดงครับ
อันนั้นเอายาเบื่อจะตายจะกล้องนะคะ
อ๋ออาหารเสริม บี ไอ Star หนึ่งกล่องนะฮะอยู่ที่ไหนครับ
ขอ
แม่อยู่อำเภออย่างครับที่โทรมา
อำเภอท่าตะเกียบ
อำเภอท่าตะเกียบนะแม่นะได้ครับเดี๋ยวให้ตัวแทนทางท่าตะเกียบ
คุณสอนนะคะ
บ่าวคมสอโอบ่าวบุญสอน อยู่ท่าตะเกียบโทรหาได้ครับเด้อ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับทาง
ค่ะ
บ่าวบุญสอนนะครับทางท่าตะเกียบนะฮะทางฉะเชิงเทรานะฮะทางพุ่นนะครับหลายหม่องหลายพื้นที่นะกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบุญมาพดวงวาสายอยู่ครับ ได้ยินไหมครับ
ครับผม
ครับว่า
เออว่าไงครับผม
ครับผมบุญมาครับรับสายอยู่ครับว่าไงครับ
เออโทษผิดครับผม
อ๋อโทรผิดนะไม่เป็นไรครับสายต่อไปครับสวัสดีครับบุญมาพันดวงผู้สายครับ ได้ยินบ่นอ
ไอ้ศูนย์บุญมาป่ะเนี่ย
ใช่แล้วบุญมาครับพูดอยู่ครับ
เออ
อยากได้อะไรครับ
จะได้อยากได้ฟัดโกสักสองขวดนึง
ฟาสโกรสองขวดนะฮะบุญมาฟาสโกรสองขวด
ยาที่เอ่อยาสีฟันหลอดนึง
ยาสีฟันหลอดหนึ่งด้วยนะฮะแอสตราแซนอยู่ที่ไหนครับอำเภอจังหวัด
ก็อยู่ อำเภอบรรพต
บรรพตพิสัยครับได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ตัวแทนทางบรรพตพิสัยโทรหานะ
อำเภอบรรพตพิสัยเนี่ย หมู่ห้า
ครับ
หมู่ห้าสันช้าง
หมู่ห้า ครับผมได้ครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานบรรพตโทรกลับสวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
จ้า
อันโทรจากสามพันนะจ้า
สามพรานสมุนนครปฐมครับ
จ้า
ว่าไงครับ
เอาอันบอกว่าฉันเอาอัน สบู่แก้คันนั่น
ครับ
หกก้อนแล้วก็
ครับ
สบู่หน้าขาวหกก้อนเป็นฟันหลอดหนึ่งได้บ่บอกให้ฉันแม่แล้วส่งข่อยประจำฟันเบิดแล้วยายฟันมันยังอยู่เลย
ครับ ได้ได้ครับเดี๋ยว ยา
สั่งเอาตอนนี้
ยาสีฟันยังอยู่กับเอาอยู่จักหลอดหนึ่งกับพ่อเนาะครับ เป็นเป็นไงยาสีฟันใช้ดีบ่
จ้า
ใช้ดีบ่แม่ยาสีฟันน่ะ
ว้ายแขวขดปวดขดเศร้าเลยเหรอบ่หุ่นมาเอ่ย
<laughs> แก้วกับปวดกับเศร้าเลยบัดนี้จะเป็นคักแน่หลาย
โอ้ย
อ่านี่แหละสุดยอดของยาสีฟันแอตราแซนนี่นะครับ
ดีคักดีเนี่ย ดีแขวข่อยบ่ทันได้ล้นจักเม็ดเด้ข่อยได้หกสิบสามปีแล้วเด้ไอ้บุญมา
นั่นนั่นนั่น ได้การได้นะแม่เนาะ ขอบคุณครับแม่อยู่นครปฐมเดี๋ยวให้
โอ้ดีคัก จ้าจ้าจ้า
ให้ทีมงานโทรกลับนะแม่นะสวัสดีจ้าขอบคุณครับสายต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับบุญมากครับบอสายอยู่ครับ
ครับ
ว่า
สวัสดีครับอ่าโอ้ฟัดโกไหมครับ
ได้การอยู่บ่
โอ้ยสุดยอดเลยครับใบช้าลื่นตื่นเลย
บุญมาฟาสโกร บ่เอาเจ้าไปสิทธิ์หยัง
สีมัน แก้ดูก็ดีครับแซ่ดูครับโคบดีดีไหมครับ
อ๋อแซ่แซ่ดูกกะคักกันบ่แซ่ดูกมัน
กระโคบดีครับเบิดสามสามขวดแล้วครับเอามาฉีดมันนั่นล่ะ
อืม ครับผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณหลาย
แต่ว่า ที่เป็นหัวพอเป็นหัวเท่านั้นแล้วใบมันหนาตึ๊บเลยวะคุ้มหญ้าได้ไหมครับ
ๆเออ ความหมายอะนะ
ครับ
ครับ อืม
ใบหนาใบใหญ่มันคุ้มหญ้าได้มันก็ดีหัวใหญ่ตัวเนาะ
ไว้บ่ว่าแล้วครับรับรองโลดล่ะครับประกันรถเอ่อผู้ใดที่ใส่อยู่หั่นเนาะ อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เออ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
เออเจริญพรโยมเออ ผมอยากได้ยาสีฟันมาโยม
อยู่ที่อำเภอจังหวัดยังครับกรารนมัสการครับอาจารย์ครับ
ผมมันโยมเขาเมืองอุดรนะแต่ว่าผมอยู่ใกล้อำเภอหนองแสงนะ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองอุดรแต่อยู่ใกล้หนองแสง
ครับผม
ครับครับครับได้ครับเดี๋ยวให้ตัวแทนทางหนองแสง อ่าโทรหาได้ครับเบอร์นี้เป็นบอ
ผมครับครับอาสาธุ
ครับรอรับสายสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทางหนองแสงโทรกลับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องทางหนองแสงอ่าหลวงพ่อตอนนั้นเนาะ <laughs> พี่น้องกันสันเด้โอ้ยเนาะ ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งครับย้ำนะครับศูนย์แปดเก้า ทางวิทยุนะครับศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งส่วนทางทีวีศูนย์แปดศูนย์สามสองสี่เก้าสองสองสองและก็ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่นะครับเดี๋ยวทางวิทยุขออนุญาตตัดไปก่อนนะครับทางทีวียังเหลืออยู่ใครที่โทรเข้ากะทางช่องบุญมาทีวีหรือเบิ่ง Facebook กับพิมพ์คำว่าบุญมาทีวี เฟซบุ๊กได้เลยนะครับขอบคุณอย่างสูงกันแล้วกันนะครับทุกสาย นะทั้งหน้าไมค์ หลังไมค์ครับสลับขับเข้ากันไปนะฮะพี่น้องปองไปคุณผู้ฟังทุกท่านสุขุสุขคนเนาะเอาขอให้มีความสุขมากมายหลากหลายนะครับผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำงานทำการกะหมุนคลื่นวิทยุมารับฟังรายการด้วยกันนะครับทำให้รายการของเราอยู่ได้นานๆนะครับก็อาศัยพี่น้องคุณผู้ฟังครับซอยกันสนับสนุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมบุญมากครับ
อ๋ออยากถามฟาสโก้ครับผม
ถามฟาสโกถามว่าไงครับ
คือไปฉีดไม้ป่าครับไปฉีดไม้ป่าแล้วคน ไปไปจ้างเขาฉีดอ่ะเขาใส่ไปสองฝามันเป็นไรไหม สองใส่สองฝานอกเลยอ่ะบอกเขาบอกเขาแค่สิบซีซีเขาไม่เขาไม่เชื่อ
เอ่อ โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นไม้ แล้วแล้วแล้วมันเป็นยังไงฮะต้นอ่าไม้ใหญ่เนาะเป็นไม้ป่าไม้ใหญ่เนาะ
ครับไม้ไม้ป่าไปไปไปปลูกไม้ป่าไว้ประมาณ
อ๋อ
เกือบเกือบร้อยต้น
ครับครับไม่เป็นไรครับขอให้มันเป็นไม้พืชอ่าใหญ่อยู่ครับไม่เป็นไรเด้อครับ
แล้วมันจะตายไหมครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายครับไม่ตายครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ตายสบายใจได้เด้อครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสายต่อไปครับ สวัสดีครับ
อัน มาพันหลวงบ่จ้า
จ้าบุญมาพระดวงครับรอสายอยู่ครับ
อัน เอาอันยาสีฟันจักสี่หลอดแม่จ้า
ยาสีฟันสี่หลอดนะฮะอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ กุดประดุกจ้า
กุดปลาดุกอ๋อกุดปลาดุกทางไหนเนาะกุดปลาดุกนี่เนาะ
เทียมคำใหญ่ไหมจ้า
อำเภอ
อำเภอชื่นชม
อำเภอชื่นชมเนาะครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้ตัวแทนทางชื่นชมต้องหาเดี๋ยวผมติดอีกสายหนึ่งอยู่ด้วยแม่เด้อขออภัยหลายๆครับอย่าคุยน้ำโดนๆดูจ้าเดี๋ยวให้ทำให้สวัสดีครับสวัสดีครับผมบุญมาครับจ้า
ค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
อยากได้สบู่หน้าขาวหน้าใสนะคะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอำเภอ
ก้อนละเท่าไหร่คะคุณ
ล้างหน้าหน้าใสเนี่ยก้อนละเจ็ดสิบเก้าครับก้อนละเจ็ดสิบเก้าเนี่ย ล้างหน้าหน้าใสนะครับเจ็ดสิบเก้าบาท
ก้อนละเจ็ดสิบเก้า
จ้าถ้าถูตัวก้อนละห้าสิบเก้าครับอันนี้หน้าใสก้อนละเจ็ดสิบเก้า
ทำไม ทำไมไม่ฟังเสียงไม่ชัดขาดขาดหายหาย
อ่าคุณแม่ต้องฟังจากโทรศัพท์ครับถ้าแม่ฟังจากทีวีมันจะไม่ชัด
สบู่ หน้าขาวหน้าใสนะคะ
จ้าครับ
ก้อนละเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเก้าบาทจ้า
อืม
โอ้ยเนาะคุณแม่ก็
ก้อนเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะฟังอย่างเดียวนะแม่ได้ฟังจากโทรทัศน์เอาก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทครับสูตรสูตรล้างหน้าหน้าใสก้อนละเจ็ดสิบเก้าสูตรถูตัวก้อนละห้าสิบเก้าบาทนะครับคุณแม่เนาะถ้าจะให้ไปส่งถึงบ้านต้องหนึ่งโหลขึ้นไปจะรวมค่ากันก็ได้หรือจะรวมกับสินค้าตัวอื่นก็ได้ขอให้มันได้ค่าน้ำมันรถพอดีกันทันเองนะครับจะได้รับทราบกันดังนั้นเด้อสวัสดีครับผม
ฮัลโหลค่ะแม่นบุญมาเพิ่นดวงบ่ค่ะ
ครับ แม่ละครับผมบุญมาพระดวงวาสายอยู่ครับบุญมาทีวีครับ
จะถามว่า ฟาดโกนี่ฉีดเขาหน้าปังนี่ฉีดช่วงไหนค่ะ
อ๋อก็ขอให้เป็นใบเขียวขึ้นมาฉีดครับแต่ขอให้ฉีดตอนเช้านะแม่นะ ฉีดยามมื้อเช้าเด้อครับผม จ้าฉีดตอนเช้า
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทาง Facebook ด้วยนะครับ คุณไอ้กั้งเกตตะวง บ่ยังไงขอเพลงใจจางอ๋ออยากฟังเพลงใจจางเอาเตรียมไว้เลยครับ เดี๋ยวจบเดี๋ยวเปิดใจจางให้นะครับคุณพะเยาเกตบางไล่ดูอยู่นะคุณบุญมา คุณนินจากรุงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ คนประทายให้ลุงที่โทรมาเบอร์นี่แน่ อ่ะลุงที่ลุงที่โทรไปเบอร์นี้หน่อยนะลุงทีนะครับศูนย์ แปด หก แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งนะฮะให้ลุงที่โทรไปเบอร์นี้แน่เอาเดี๋ยวสิบอกให้ลุงที่เนาะใส่แคปก่อน แล้วก็คุณ เศรษทรัพย์ศรีลาเรา มักเพลงอ่อนซ่อนสาวบึงกาฬมันเข้ากับชีวิตตอนผมเคยไปหักแพงผู้สาวบึงกาฬผมเป็นคนลอยเอ็ดป้าจะมาแต่งได้คือชีวิตผมแถวว่าสันเด้ <laughs> อ่อนซ่อนสาวบึงกาฬนะฮะรอเบาเอกรุ่งสุวรรณ นะเพิ่นอันนั้นกันอยู่นะครับ เอช เอ็ม วี ออกมากันอยู่นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวให้ทำเป็นใบอ่าเป็นปะหน้าให้ก่อนนะครับลง YouTube ไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอ เอ็ม วี เต็มรูปแบบกันนะครับขอบคุณทางที่ชมทั้งวิทยุทีวี Facebook นะครับกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็ท่องช่องบุญมาทีวี Psi ช่องหกสิบเจ็ดช่องนี้มีอะไรดีๆนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้คุณได้ชมกันนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ได้ยินป่ะเนาะ บ่ได้ยิน เอาพี่น้องไปฟังเพลงใจจางกันนะครับทิ้งท้ายกันในช่วงนี้ฮันเอกครับจากหนุ่มมีซอนะครับพร้อมหรือยังครับบ่าวมินบ่าวเสร็จ ถ้าพร้อมไปเลยครับใจจางครับจากหนุ่มมีซอ เชิญครับเป็นงานเพลงใหม่ล่าสุดของเราครับ